อากาศหนาวแล้วค่ะ สกลนครหนาวแล้วนะคะ เบิ่งสุดก็รู้ค่ะ เห็นแดดๆแบบนี้นี่ยิ่งเย็นเด้ค่ะ ต้มกาแฟค่ะ บรรยากาศแบบนี้ เอ้ยบ่แม่น ต้มน้ำจ้ะ ต้มน้ำชงกาแฟ เอาแบบลูกทุ่งเลยค่ะ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยจ้า บรรยากาศบ้านเฮาเนาะจ้ะ ต้มกินแบบนี้แหละค่ะ มันจะคัก สนุกดี รักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง ไอมาแล้วค่ะ ไอทวนๆมาแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อืม หมอค่ะ นี่ เดือดแล้ว เดือดแล้วจ้ะ อืม เหมาะ เวอร์ โอ้ย ย่างหมูไว้แต่เมื่อคืนกินบ่หมดค่ะ เอาตั้งไว้ในโต๊ะในครัว ผัดเปิดประตูหลังครัวไว้จ้ะ ได้ยินแต่เสียงก๊กกักก๊กกักคิดว่าลูกตื่น ลูกตื่นขึ้นมา ชงโอวัลตงโอวัลตินบ่แม่น ย่างเข้าไปเบิ่งเห็นแต่เวอร์ แล่นลิบๆๆๆออกหลังครัว โอ้ย ไปเบิ่งหมูในจานเลื่อมเออเติด โต๊ะก็สูงอยู่ได้ค่ะ ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละจ้ะ เมตรหนึ่งหรือแปดสิบเซนอยู่ประมาณนี้แหละ อืม เดือดแล้วค่ะ เอาค้างต่อชามมันฉีกกาแฟแล้ว ดื่มด่ำกับบรรยากาศหน้าหนาวเด้อจ้ะพี่น้อง เอาบรรยากาศหน้าหนาว มาให้ชม บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกลูกทุ่งลูกทุ่ง มักแบบนี้ละจ้ะ มักที่สุดก็หน้าหนาวนี่แหละค่ะ โอ้ ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็สิเป็น โอ้ย รู้แล้ว รู้จักแล้วจ้ะ จี้ข้าวจี้ กินกับกาแฟ แม่นแล้ว แม่นแล้ว กำลังว่าบ่มีขนมปัง บ่มีเส้นบงเส้นวิท กาแฟเรา ต้มน้ำในเตานี้ แซ่บกว่าต้มในเตาแก๊สเด้จ้ะ คันบ่คิดเอาเองวะ <laughs> มันคักกว่า มันได้บรรยากาศกว่า อารมณ์มันได้กว่า มันก็แซ่บแหล้วเนาะจากกาแฟ ผิงไฟไปนำค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดของเรา อากาศเย็นสบาย ขนาดสองสามโมงแล้วได้จ้ะนี่ ลมเย็นจ้อยๆจ้ะ เปิดหน้าต่างนอนเนี่ยโอ้ย หนาวกว่าแอร์ค่ะ เพราะว่ามันเท่าใดยี่สิบองศา เมื่อเช้านี้สิบห้าองศาจ้ะ ตอนหกโมงเช้าเบิ่งอยู่ เมื่อวานสิบสี่องศาอยู่บ้านนาว่า อยู่นี่อยู่บ้านกลางโพนนาแก้วนี่สิบห้าองศาค่ะวันนี้ กะพอๆกันแล้วจ้ะ ขึ้นอยู่กับเครื่องนำแหละ หนูว่า พอๆกัน อากาศนี่บ่ บ่ บ่ต่างกันดอกค่ะ โอ้ย กาแฟหอมขนาดค่ะ อืม คักแท้ สุดยอด ได้กินก็คักแล้ว